สวัสดีครับ ผมเจจาก MX Moto Shop เชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามีหนึ่งโปรเจกต์มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ กับโปรเจกต์การนำเจ้า Honda CRF สี่ห้าศูนย์ RL นะครับ ซึ่งเป็นรถสูตรรถวิบากของ Honda นะครับ มาทำเป็น Supermoto นะฮะ งานนี้นะครับเรามีการเตรียมชิ้นส่วนอะไหล่และก็อุปกรณ์ตกแต่งมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้ในคลิปครับ สำหรับเจ้า Honda CRF สี่ห้าศูนย์ RL ตัวนี้นะครับ ออกจากศูนย์เราก็ขนมาที่ร้าน MX Moto Shop เลยนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดแล้วก็แต่งเป็น Supermoto นะครับ ดูจากไมล์ได้เลยนะฮะศูนย์กิโลเมตรครับ เสียงท่อเดิมค่อนข้างที่จะเหมือนกับอั้นนิดหนึ่งนะครับ ผมมั่นใจว่า พี่เอ็ม เจ้าของ MX Moto Shop เนี่ยต้องจัดท่อฟูลไว้รอแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีอะไหล่แต่งอีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อ Supermoto นะครับจาก Next Gen Rim นะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ เฉพาะร้าน MX Motor Shop เท่านั้นนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Metzeler นะครับ เราลดสเตอร์ด้วยนะครับ จากเดิม ห้าสิบเอ็ด ฟันนะครับ ลดเหลือ สี่สิบห้า ฟันครับ โซ่ทอง อี เค ด้วยครับ ท้ายสั้นนะฮะ บังโคลนหน้าอีกนะครับ แล้วก็ยังจะมีแฮนด์บาร์นะครับ ที่เราอัพเป็นแฮนด์อ้วน ดังนั้นเรายังเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมือเบรก มือคลัตช์ ขาเกียร์ ขาเบรกนะครับ ปลอกแฮนด์ใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงฝาถังน้ำมัน แล้วก็ตัวประคองโซ่นะครับ อะไรทั้งหมดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปยัดใส่ในตัวเจ้า Honda สี่ห้าศูนย์ RL ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันฮะ มาเริ่มกันที่ระบบท่อไอเสียกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับงานนี้เราใช้ Yoshimura อาร์ เอส โฟร์ นะฮะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ งานนี้เราก็ให้ช่างต๋องถอดของเก่าออกมานะครับ แล้วก็ยัด Yoshimura อาร์ เอส โฟร์ เข้าไปแทนครับ แค่ยัดเจ้า Yoshimura อาร์ เอส โฟร์ เข้าไปแทนที่ท่อเดิมนะครับ แค่นี้ก็หล่อขึ้นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ฝั่งแฮนด์ดีกว่านะครับ เราจะมีการเปลี่ยน handlebar นะครับ รวมไปถึง grip ด้วย แล้วก็รวมไปถึงเบรกนะฮะ เบรกแล้วก็คลัชนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงตุ๊กตาแฮนด์ด้วยครับ เราก็เริ่มจากการค่อยๆถอดชิ้นส่วนออกทีละชิ้นนะครับ เริ่มจากนวมแฮนด์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงแฮนด์ แล้วก็ถอดตุ๊กตาแฮนด์ออกนะฮะ เพื่อที่จะใส่ชิ้นส่วนอะไหล่แต่งที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ หลังจากถอดแฮนด์เดิมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตุ๊กตาแฮนด์เดิมไปแล้วเนี่ย เราก็ได้เวลาใส่ ตุ๊กตาแฮนด์ตัวใหม่นะครับ จาก Renthal นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาต่อกันที่ Fat Bar นะครับ หรือว่าที่เราชาวไทยเรียกกันว่าแฮนด์อ้วนนั่นเองนะครับ สำหรับแฮนด์อ้วนนะครับ เราเป็นของ PROTAPER อ่านถูกปะเนี่ย PROTAPER นะฮะ รุ่น Evo นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ต่อด้วยมือเบรกหน้านะครับของ ZETA นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม แล้วก็มาต่อที่มือคลัชนะฮะของ ZETA นะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับเลเวลได้นะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ปลอกแฮนด์นะครับ หรือว่า hand grip นะครับ ตัวนี้เป็นของ Odi ครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นของตรงรุ่นของ Honda สี่ห้าศูนย์ อาร์ เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงชิ้นส่วนอะไหล่ทั้งหมดที่เรานำมาตกแต่งแล้วก็ modify กันในวันนี้นะครับ เป็นของตรงรุ่น สี่ห้าศูนย์ อาร์ หมดเลยนะครับ สำหรับตัวประคองโซ่ตัวนี้นะครับ เป็นของ ZETA นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สวยงามมากๆเลย มาถึงอีกหนึ่งสินค้าไฮไลท์นะครับที่มีเฉพาะร้าน MX Moto Shop เท่านั้นนะครับนั่นคือสเตอร์นะฮะตัวนี้เป็น Next Gen Stir นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนนะครับใส่ได้ทั้ง ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ แอล เอ็ม แล้วก็ Rally ครับแล้วก็รวมไปถึงตัว สามร้อย แอล แล้วก็ Rally ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาไปใส่ตัว สี่ห้าศูนย์ เรามีอะแดปเตอร์นะครับเสริมเข้าไปเพื่อที่จะใส่ตัว สี่ห้าศูนย์ ได้นะฮะ สำหรับตัวหางปลาตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นของตรงรุ่น สี่ห้าศูนย์ อาร์ เช่นกันครับ โซ่เดิมๆของเจ้า Honda CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล ตัวนี้นะครับเราก็ตัดออกครับงานนี้ใส่โซ่ใหม่เข้าไปนะฮะจาก อี เค ห้าสองศูนย์ สีทองนะครับราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ โซ่ทองจาก อี เค นะครับได้มาตัดนะฮะอยู่บนดุมสีแดงแล้วก็รวมไปถึงสเตอร์สีแดงจาก Next Gen Rim ลิขสิทธิ์เฉพาะจากร้าน MX Moto Shop ถือว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแดงทองฮะ สำหรับเจ้า Honda CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล ตัวนี้นะครับเดิมๆออกห้างมาเนี่ยคุณจะได้ชุดล้อวิบากมานะครับซึ่งล้อหน้าเนี่ยจะมีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วล้อหลังขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแต่ว่าโปรเจกต์นี้เราจะมาทำเป็น supermoto หรือว่า motard นั่นเองนะครับก็ต้องมาเปลี่ยนใส่ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะสำหรับล้อนะครับเราใช้ล้อของ Next Gen Rim นะครับเป็นรุ่น Pro Series นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะฮะจาก Next Gen Rim เลยนะครับเสริมความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็เสริมความสวยงามเข้าไปด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ร่วมกันนะฮะกับ Honda CRF สองห้าศูนย์ แอล เอ็ม Rally หรือว่าจะเป็น สามร้อย แอล แล้วก็ สามร้อย Rally ได้ด้วยนะครับเรื่องดุมด้วยนะฮะดุมเราก็ใช้เป็นดุมอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับซึ่งเป็นสี Anodize นะครับซี่ลวดก็จะเป็นซี่ลวดสแตนเลสขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับรับรองเลยนะครับว่าไม่หักง่ายๆแน่นอนนะครับเสริมความแข็งแรงเสริมความสวยงามนะฮะต้องล้อ Next Gen Rim รุ่น Pro Series นะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปที่ร้าน MX Moto Shop ได้เลยนะครับสนนราคาอยู่ที่คู่ละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองฮะ สำหรับชิ้นนี้นะฮะอาจจะแปลกตาเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับนี่คือของ ZETA นะครับเป็นตัว จับสายเคเบิลของคลัชนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาถึงคันเกียร์นะครับของ ZETA นะฮะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งอะไหล่ที่เพื่อนๆนะครับมักที่จะเปลี่ยนเป็นอันดับแรกเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นรถ supermoto หรือว่ารถมอเตอร์ครอสนะครับ เพราะว่ามันพับได้เวลาเราล้มเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ มันจะไม่หักไม่งอฮะ รวมไปถึงคันเบรกเท้าด้านขวาสำหรับล้อหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ ZETA นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ด้านปลายของมันเนี่ยสามารถที่จะพับได้งอได้ยืดหยุ่นได้นะครับ เวลาล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่หักแล้วก็ไม่งอเช่นกันครับ เจ้า Honda CRF สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าออกมาจากห้างเนี่ยหล่อเกือบจะทุกอนูเลยฮะ ไฟหน้าก็หล่อ แฟริ่งก็หล่อ ถังน้ำมันทรงนะครับ สวิงอาร์ม รวมถึงเครื่องก็ยังหล่อเลยนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมทำไมนะครับ ไฟท้ายนะครับมันขี้เหร่ซะเหลือเกินนะครับ งานนี้พี่เอ็มเจ้าของสำนัก MX Moto Shop คงต้องจัดใหม่ให้มันแล้วแหละฮะ ชุดไฟท้ายเราเปลี่ยนไปใส่ท้ายสั้นนะครับของ ดี อาร์ ซี นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ถึงแม้ว่าเจ้า CRF สี่ห้าศูนย์ คันนี้ไฟท้ายจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีไฟเลี้ยวที่ยังสวยอยู่นะครับ สามารถใช้ไฟเลี้ยวเดิมได้นะครับสำหรับใครที่ใส่ท้ายสั้นของ ดี อาร์ ซี ตัวนี้ครับ โปรเจกต์ Supermoto จากสำนัก MX Moto Shop เชียงใหม่นะครับ ที่เรานำเอาเจ้า Honda CRF สี่ห้าศูนย์ มาจัดทรงใหม่ แล้วก็เปลี่ยน part อะไหล่หลายๆชิ้นออกไปนะครับ ใครที่สนใจ part อะไหล่ชิ้นไหนก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จากทางร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อโมตาร์ดนะฮะที่เป็นชุดล้อ Next Gen Rim นะฮะ เป็นล้อซี่ลวดไร้ยางในนะครับ รวมไปถึงชุดล้อ Pro Series ใหม่ล่าสุดจาก Next Gen Rim ด้วยนะครับ เสริมความแข็งแกร่งของอลูมิเนียมนะฮะ เป็นอลูมิเนียมระดับเกรด เจ็ด นะครับ ที่แข็งแรงทนทาน และก็เป็นสีอโนไดซ์นะครับ ไม่ต้องกลัวลอกเลยนะฮะ แล้วก็ยังรวมรวมไปถึงหมุดนะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมขนาดใหญ่มากด้วยนะฮะ ที่จะเสริมความแข็งแรง ความแข็งแกร่งของรถเข้าไปอีกนะครับ หรือจะเป็นสเตอร์นะครับ โซ่ ท้ายสั้น บังโคลนหน้า ตุ๊กตาแฮนด์มือเบรก มือคลัตช์ขาเบรกขาคลัตช์ปลอกแฮนด์นะครับ รวมไปถึงท่อฟูนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามา สอบถามกันได้จากทางร้านนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะอัปเกรดช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นช็อคอัพหน้าช็อคอัพหลัง จะเป็น telescopic หรือว่าจะเป็น upside down ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับเราได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ผมเจนะครับจากร้าน F Moto Shop ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ